ติดสองดวงเลยครับไฟ โรคกำลังฮิตจะเอาอยู่บ่ครับ โรคลัมปี โรคตุ่มตะปุติปิ โรคฮิตของงัวช่วงนี้ครับ บ่รู้มาจากแมลงหรือว่าติดมานำคนก็บ่ฮู้ดอกครับโรคนี้ อ๋อ ไปกินเฟียงพุ้นอีหล่า อีย่างนำคน นักร้อง โอ้ ไทย ตัวนี้ก็ว่องคัก แต่ก็ย่างนำคนดีดี ได้ลูบได้กำได้บายอยู่นี่แหละครับผม ติดไฟให้สองดวงเลย จะหลุดพ้นโรคลัมปีบ่ โรคกำลังฮิต เกิดขึ้นกับงัวทางภาคอีสานทุกวันนี้ครับ ฮิตมากดังมาก ข่าวตายมาหลายรายแล้ว งัวพ่อดีๆ งัวงามๆ ตายหลายโตแล้วครับ เลยจัดให้ไฟสองดวงเลย